แนวทางแผนเทรดในคู่สกุลเงินของตัว จี เจ นะครับ สกุลเงิน จี เจ นั้นวันนี้เรามีโซนแนวต้านอยู่ที่ราคา สองศูนย์หนึ่งจุดสามเก้าศูนย์ โซนแนวต้านที่สองนั้นอยู่ที่โซนราคา สองศูนย์หนึ่งจุดเจ็ดเก้าเก้า โซนแนวรับนั้นอยู่ที่ราคา หนึ่งเก้าเก้าจุดสี่เก้าศูนย์ โซนแนวรับที่สองนั้นอยู่ที่ราคา หนึ่งเก้าเก้าจุดศูนย์แปดหนึ่ง กลยุทธ์ในการเทรดฝั่ง sell นั้นเราจะรอสัญญาณให้ขึ้นมาทดสอบที่โซนแนวต้านที่หนึ่งหรือว่าขึ้นมาทดสอบที่โซนแนวต้านที่สอง และรอสัญญาณแท่งเทียนกับตัว พี เอ sell sell กลับลงมาเก็บ ที พี ที่ราคา สองศูนย์ศูนย์จุดสี่สี่ศูนย์ Stop Loss อยู่ที่ราคา สองศูนย์หนึ่งจุดเก้าเจ็ดเจ็ด กลยุทธ์ในการเล่นฝั่ง buy นั้นเรารอสัญญาณมาทดสอบที่โซนแนวรับที่หนึ่ง ลงมาทดสอบที่โซนแนวรับที่สองรอสัญญาณแท่งเทียนกับตัว พี เอ buy เมื่อมีสัญญาณแท่งเทียนกับตัว พี เอ buy ที่โซนแนวรับ buy กลับขึ้นมาเก็บ ที พี ที่ราคา สองศูนย์ศูนย์จุดสี่สี่ศูนย์ Stop Loss นั้นอยู่ที่ราคา หนึ่งเก้าแปดจุดเก้าศูนย์สาม ชุดนี้ก็เป็นแผนเทรดฝั่ง sell และฝั่ง buy ในคู่สกุลเงินของ GBPJPY